สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พบกับเนยและเรื่องบ้านๆ by JSS Management ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่จังหวัดชลบุรีหรือว่าเรียกง่ายๆเนาะให้ทุกคนแบบว่าคุ้นๆชื่อกันก็คือพัทยานั่นเองค่ะโอ้โห ลมดีมากๆเนาะวันนี้เนยพามาชมค่ะโครงการนะคะที่ชื่อว่า Park Royal 2 ค่ะอยู่ใกล้กับชายหาดพัทยาใต้เลยแล้วก็อย่างที่ทราบกันเนาะว่าตอนนี้พัทยาเนี่ยเดินทางไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยแล้วก็ใกล้ๆนี้นะคะมีทั้งแบบแหล่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยอาทิเช่นร้านอาหารคาเฟ่น่ารักน่ารักนะคะมีทั้งสถานศึกษาห้างสรรพสินค้าก็มีแล้วก็ยังมีซูเปอร์มาร์เก็ตอีกด้วย ส่วนสำหรับด้านในโครงการนะคะเขาก็จะมีทั้งพื้นที่ส่วนกลางค่ะที่สวยงามมากนะมีแบบให้ชมวิวสวยๆมีสระว่ายน้ำมี fitness center ค่ะแล้วก็ยังมีระบบรักษาความปลอดภัยนะคุณลูกบ้านเนี่ยสามารถผ่านเข้าออกโครงการได้โดยใช้คีย์การ์ดค่ะแล้วก็ยังมีผู้ดูแลตลอด 24 ชั่วโมงด้วยส่วนสำหรับตัวห้องนะจะสวยงามแค่ไหนค่ะเดี๋ยวตอนนี้ตามเนยขึ้นไปชมกันได้เลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ชั้น 7 ค่ะกับห้องหมายเลข 144/279 นะคะห้อง 711 นั่นเองค่ะห้องนี้นะคะก็จะมีขนาดพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ประมาณ 45 ตารางเมตรเป็นห้องกว้างเลยทีเดียวค่ะสำหรับด้านในจะเป็นยังไงเดี๋ยวตอนนี้ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ ว้าวเข้ามาในห้องแล้วค่ะคุณผู้ชมห้องนี้เนี่ยบอกเลยว่าพร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ให้มีเครื่องใช้ไฟฟ้าให้อย่างครบครันค่ะเป็นห้องสตูดิโอแต่ว่ากว้างขวางมากๆนะคะนี่ทางด้านนี้ก็จะมีทั้งตู้เย็นไมโครเวฟมีการ built-in นะคะในส่วนครัวเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วซิงค์ล้างจานนี่ส่วนที่เอาไว้เป็นพื้นที่ทำครัวค่ะตู้เก็บของต่างๆและด้านนี้ก็จะมีห้องน้ำด้วยซึ่งห้องน้ำค่ะจะมีการแบ่งนะคะเป็นโซนแห้งโซนเปียกค่ะมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยทีเดียวค่ะ เดินลึกเข้ามาด้านในห้องค่ะนี่มีโต๊ะรับประทานอาหารขนาดเล็กนะคะมีเก้าอี้ให้2ที่นั่งด้านนี้ก็จะมีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ค่ะและเตียงนอนขนาด5ฟุตนะคะมีโต๊ะเอาไว้ให้ทุกท่านใช้วางของบริเวณข้างเตียงด้วยชั้นวางทีวีพร้อมกับทีวี1เครื่องค่ะด้านบนมีเครื่องปรับอากาศนะคะเดินเข้ามาอ๋อลืมดูไปนี่ยังมีแบบว่าโต๊ะข้างเตียงให้อีก1ตัวแล้วก็ทางด้านนี้ค่ะจะเป็นโซฟาขนาดใหญ่มีโต๊ะรับแขกนะคะชั้นวางทีวีอีก1ชั้นนะคะอันนี้ก็ครบครันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับห้องนี้ค่ะจะมีหน้าต่างบานใหญ่ค่ะ ซึ่งสามารถเปิดออกไปนะคะ เป็นประตูบานสไลด์ค่ะ ที่จะส่งต่อไปถึงระเบียงนะคะ วิวสวยงามมากๆเลยค่ะ มองไปเนี่ยก็จะเห็นเป็นวิวสระว่ายน้ำแล้วก็ความร่มรื่นของธรรมชาติค่ะ
การเดินทางไปยังคอนโด Park Royal 2 เริ่มต้นบนถนนพัทยาใต้ ขับตรงไปทางถนนพัทยาสาย 3 ประมาณ 3 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้าย เข้าถนนพระตำหนัก จากนั้นขับตรงไปแล้วเลี้ยวซ้าย เข้าซอยพระตำหนัก 1 ขับไปอีก 60 เมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับห้องนี้สวยถูกใจคุณผู้ชมกันไหมคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดค่ะที่อยากจะแวะเข้ามาชมสถานที่จริง หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ สามารถทักเข้ามาหาเราได้เลยนะคะ ที่ช่องทางของ Facebook ค่ะ JAsset Management หรือว่าช่องทางของ YouTube นะคะ เรื่องบ้านๆ by JAsset Management ค่ะ เรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพดีให้คุณเลือกอีกมากมาย พร้อมทั้งยังมีบริการให้คำปรึกษา และยื่นกู้สินเชื่อ ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นอีกด้วยค่ะ ส่วนสำหรับครั้งหน้านะคะ เนยจะพาไปชมที่ไหน รอติดตามกันได้เลยค่ะ วันนี้หมดหน้าที่ของเนยแล้วขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ